ครับ ผมนายไพทูล วะโนนกอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านด่านช้าง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู และยังเป็นอาสาสมัครพลังงานชุมชน คนเฮาจะแต่ใจตัวเองบ่ได้ มีรับก็ต้องมีให้ เฮาให้โดยสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ซอยได้ก็ซอย ซอยด้วยจิตใจเฮาเผื่อแผ่
พื้นที่ของหมู่บ้านเดิมใช้เตาถ่านแบบธรรมดา ซึ่งออกแบบไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ วัตถุดิบที่ใช้ทำเชื้อเพลิงของในพื้นที่มีหลากหลาย เช่น กิ่งไม้ ฟืน กะลา ซังข้าวโพด ผลผลิตทางการเกษตรที่เหลือใช้นำมาแปรรูปเป็นถ่านได้ จึงมีการสนใจทำเตาอั้งโล่ใช้กับเชื้อเพลิงที่มีในท้องถิ่น และทำให้ไม่สูญเสียความร้อน ประหยัดเชื้อเพลิง สามารถวางภาชนะได้หลายขนาด และลดปริมาณมลพิษในอากาศอีกด้วย
หลังจากผมไปอบรมมา ผมก็มาทำเตา อ่า แก่ คนในชุมชน แล้วก็ คนในกลุ่ม ใช้ พอรู้จักว่าใช้ดีแล้วก็จำหน่าย ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีสมาชิกอยู่ สามสิบเก้า คน แต่ละคนก็แบ่งกัน ทำหน้าที่ บางคนก็จะเจาะรังผึ้ง บางคนก็จะใส่สนวน จนมีเงินกองทุนหมุนเวียนอยู่ สามหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนครับ ผมภาคภูมิใจของผมมากที่สุด รักพ่อพอเพียง เพื่อพลังงานที่ยั่งยืน